ถ้าคุณสงสัยว่าวันนี้มีอดีตอะไรที่มีผลอย่างไรกับเราทุกวันนี้มาชมกันค่ะ วันนี้น้องเมมจะพาย้อนไปจีนในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆเลยค่ะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จักรพรรดิปูยี จักรพรรดิพระองค์สุดท้ายของจีน ประกาศสละราชสมบัติ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังการปฏิวัติซินไฮ่ที่นำโดยกลุ่มปฏิวัติที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบจักรพรรดิมาเป็นสาธารณรัฐค่ะ ปูยีขึ้นครองราชย์เมื่ออายุเพียงสองขวบเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความวุ่นวายทางการเมืองและการกดดันจากทั้งในและนอกประเทศ ทำให้ราชวงศ์ชิงที่ปกครองมานานกว่า สองร้อยหกสิบแปด ปีต้องยุติลงค่ะ ปูยียังคงมีชีวิตอยู่ในพระราชวังต้องห้ามต่อไปในฐานะจักรพรรดิจำลองชั่วคราว ก่อนที่จะเผชิญการเปลี่ยนแปลงมากมาย รวมถึงถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยค่ะการสละราชสมบัติของปูยีถือเป็นจุดสิ้นสุดของระบอบจักรพรรดิในจีนที่มีมายาวนานกว่า สองพัน ปี นำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐจีน ซึ่งเป็นการเปิดยุคใหม่ของประเทศค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เพียงแค่ส่งผลต่อจีน เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ยังมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวิถีชีวิต การปกครองและบทบาทของจีนในเวทีโลกในปัจจุบันอดีตจะเป็นแค่อดีตถ้าเราไม่เรียนรู้จากมัน มารู้อดีตต่อยอดอนาคตกันกับรายการวันนี้มีอดีตกับน้องเมมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเมมและทีมงานด้วยนะ See ya บ๊ายบายค่ะ